สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ อากาศ ค่อนข้างหนาวนะครับ ต่ำกว่า 20 จะมาแนะนำ การทำสมาธิแบบ อานาปานสติครับ ที่พระพุทธเจ้าได้ สอนแล้วก็บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก อานาปานสติมี 16 ขั้น ใครทำถึง 13 14 15 16 นี่ก็ถือว่าเป็นการวิปัสสนา ไปในตัว วิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาก็คือ การปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้น เพื่อเป็นการ เข้าถึงความรู้ ชั้นสูง สูงสุดของคำสอนในพระพุทธศาสนา ฆราวาสอย่างเราๆท่านๆ ก็สามารถทำได้ เราก็ปฏิบัติไปเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ เริ่มจาก ขั้นต้น ไปจนถึงระดับกลางๆ อาจก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็เป็น 4-5 ปี 7 ปี 10 ปีไปแล้วครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ อานาปานสติคืออะไร อานาปานสติก็คือ การระลึกรู้ที่ลมหายใจเข้าออกทุกเวลา ทุกขณะจิต นี่คือการปฏิบัติง่ายๆครับ วิธีการก็คือ นั่งหลับตาแล้วก็ เอามือวางไว้บนหน้าตัก จะนั่งเก้าอี้ก็ได้ หรือว่าจะนั่ง ราบที่เรียกว่านั่งขัดสมาธิ ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ในทุกอิริยาบถ ทั้ง อิริยาบถยืนเดินนั่งนอน เราก็สามารถที่จะ ระลึกรู้ที่ลมหายใจ เข้าออก ตลอดเวลา นะครับ จิตของคนเราทำหน้าที่สองอย่างแค่นั้นเองครับ คือ คิด ซึ่งเป็น หน้าที่หลัก นะครับ คือคนทั่วไปเนี่ยจะ จิตของคนเราเนี่ยจะคิดตลอดเวลา คิดหมดเรื่องนี้ก็จะเลยไปคิดเรื่องโน้น ลองสังเกตดูดีๆนะครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือ รู้ ก็คือรู้สึกรู้อยู่ที่ อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ซึ่งหน้า นะครับ ซึ่ง จุดนี้เป็นส่วนน้อย หน้าที่ของจิต ที่คิด และรู้นี่เองนะครับ จึงเป็นกลยุทธ์ ในการทำสมาธิเพื่อฝึกสติ นะครับ การทำอานาปานสตินี่แก เป็นการ ฝึกสติ นะครับ การที่ จิตของเรามีหน้าที่คิดและรู้เนี่ยคิดมากกว่ารู้ เมื่อคิดมากก็จะปรุงแต่งมาก เมื่อปรุงแต่งมาก ความทุกข์ความสุข ก็จะเกิดขึ้นมาก ทีนี้ เวลาคิดมากๆเนี่ย ความทุกข์มันจะมากกว่าความสุข นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีแก้ก็คือในเมื่อจิตเรามีหน้าที่สองอย่างคือคิดกับรู้ เราก็ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือก็คือจาก คิด เราก็กลับมารู้ซะ พลิกกลับไปกลับมาเช่นนี้นะครับ การพลิกกลับไปกลับมาจากคิดเป็นรู้ ให้รู้สึกตัวตลอดเวลาเนี่ยก็คือการ ฝึกอานาปานสติ วิธีการง่ายที่สุดครับ เมื่อเราอยู่ในอิริยาบถที่พร้อมที่จะฝึกสติ นะครับ เราก็หายใจเข้าปกตินะครับ การหายใจเข้าออกเนี่ยร่างกายของเราหายใจอยู่โดยปกติอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับหรืออะไรทั้งสิ้น นะครับ เราก็ทำใจให้สบาย นะครับ แล้วก็ หายใจเข้าออก ปกติ ถ้าไม่รู้อาจจะลองสูดหายใจยาวๆสักครั้งหนึ่ง หายใจออกยาวๆสักครั้งหนึ่งเพื่อจะให้รู้สึกว่าอ๋อมีลมหายใจผ่านที่จมูกแล้ว หลังจากนั้นก็ กำหนดรู้ไปที่ลมหายใจเข้าออกนั่นเอง นะครับ ลองดูนะครับ หายใจเข้ารู้สึกแล้วครับ หายใจออกรู้สึกแล้วครับ รู้สึกที่รูจมูกตรงนี้นะครับ เมื่อหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ นะครับ เราจะปิด ตา นะครับ หูแม้จะได้ยิน ก็ไม่เป็นไร ก็ให้รู้ว่าได้ยิน ตา ที่ปิดมันถึงแม้เราจะปิด เราจะไม่เห็นสิ่งอื่น แต่เราก็จะเห็นความมืด เราก็ รับรู้ว่ามันเป็นความมืด แต่สมอง ความคิดของเราจะต้องหยุด หยุดเพื่อ จากคิดมากๆเนี่ยให้กลับมารู้ ที่ลมหายใจ นะครับ ลองดูนะครับ ระหว่างที่รู้ที่ลมหายใจนั้นอาจจะมีการคิดออกนอกเรื่องไป จากที่เรา รู้อยู่เนี่ยอาจจะเผลอคิด นะครับ อาจจะเผลอคิดไปในเรื่องอะไรก็แล้วแต่พอรู้สึกตัวได้ปุ๊บ เอ๊ะเรากำลัง ฝึกอานาปานสติอยู่เนี่ยทำไมเราไปคิดเรื่องอื่น เราก็กลับมารู้เหมือนเดิม เราก็จะอยู่ในวงจรอย่างนี้ การ รู้ตัวกลับ จากคิดกลับมารู้เนี่ยคือการฝึกอานาปานสติ ลองดูนะครับ ง่ายๆ ปฏิบัติตามง่ายๆครับ ใช้เวลาสัก 5 นาที 10 นาที 15 นาที ค่อยๆเพิ่มความชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อชำนาญไปเรื่อยๆ จะมี ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 5 ขั้นที่ 6 ไปจนถึงขั้นที่ 16 ให้ปฏิบัติเยอะเลยครับ ตอนนี้การรู้สึกตัวรู้สึกที่ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นขั้นพื้นฐาน ก็คือ ให้รู้สึกตัวอยู่ว่า หายใจเข้ายาว เราก็รู้สึกตัวว่าหายใจเข้ายาว ขั้นถัดมา เป็นขั้นที่2นะครับ เมื่อหายใจเข้าสั้น เราก็รู้สึกตัวว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น เราก็รู้สึกตัวว่าหายใจออกสั้น อันนี้คือขั้นที่1ที่2ของการปฏิบัติ ขั้นพื้นฐานก็คือ รู้สึกตัว ทุกลมหายใจเข้าออก นะครับ มีสติอยู่ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีสติ อันนี้ไม่ใช่เป็นการทำอานาปานสติ เท่านี้นะครับ ก็ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่คิดว่าจะเริ่มต้นสำหรับคนที่บุญยังไม่ถึงยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้น เดี๋ยวก่อนรอก่อน ก็ต้องรอให้ถึงวันนั้นครับ วันที่บุญถึง นะครับ อย่าช้านะครับ เวลาเดินผ่านไปทุกวัน สาธุ ที่ติดตามครับ สวัสดีครับ